คือตอนแรกต้องบอกก่อนคือแบบเห็นรูปตอนแบบว่าทีมงานก็ส่งรูปมาให้ดูว่า
อืม
สถานที่เป็นแบบนี้นะคือดูในรูปก็แบบไม่น่าจะมีอะไร
ค่ะ
แต่บอกว่าพอมาถึงปุ๊บ มันไม่ใช่
ค่ะ
คือมีความรู้สึกว่าตอนนี้เมื่อกี้พี่ลี่บอกว่ามีความรู้สึกอยู่ทางด้านข้างบนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่หนูรู้สึกอีกที่หนึ่ง แตกต่างจากพี่ลี่เลย
ตรงนู้นไม่กล้าไปอ่ะ กิ๊บยังอยู่ใช่ไหม เป็นโซฟาเก่านะคะ โอ้ยโจอีกแล้ว เป็นโซฟาเก่าและอุ้ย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 
นี่แหละ
เสียงเหมือนคนไอด้านนี้ อะไรเนี่ย
ด้านนี้มันเป็นกำแพง ช่องกำแพงช่องนี้ขยับ
<laughs>